ดีทุกคนทุกท่านนะครับ เดินทางมาที่ วัดหงส์นะครับ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ตอนนี้ว่ามีเลขน้ำมนต์นะครับ มีเลขน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ที่นี่นะครับ วัด นี่ครับสวยงามมากนะครับ วัดหงส์บุรีรัมย์ดีกว่า เราไปตามดูตัวเลขที่ว่ามีอ่างน้ำมนต์ไปถ่ายอยู่เลขอ่างน้ำมนต์อยู่ตรงไหนเนาะ เอ็ดเคยมาแต่ว่าจำไม่ได้ อ่าโอเคสวัสดีจ้า ในเลขอ่างน้ำมนต์อยู่ไส
สวัสดีค่ะอ่างน้ำมันอยู่ด้านหลังนะคะ
ดีจ้า ด้านหลังบ่
ค่ะ
โอ้นี่กำลังปิดทองเดี๋ยวเราไปดูว่าที่น้ำมนต์อยู่ด้านหลัง ด้านหลังสิไปดูกันนะ อยู่ไหนเนาะด้านหลัง เอาอยู่สาย เอฟ ซี เลขอ่างน้ำมนต์ โอ้ย ทำไมเมื่อกี้ไม่เห็น โอ้ปิดไว้ตัวนี้ครับเลขน้ำมนต์อยู่นี่ แต่ว่า
เห็นไหมคะอยู่ในโอ่งเปิดฝา
ในองค์ที่มองไม่เห็น ต้องเปิดนะครับต้องเปิดดู
ทานทานมานี่
อู้งามเลย
ทานนี่ค่ะ
เอาเจอเลขแล้ว สาธุ อะไรนะ
อ่ะ
เลขวะ
เลขนั้นนี่
เออเลขยังนะ
ห้าสาม
ห้าสามอีกแล้ว
เนี่ยเห็นไหม
อืม
เนี่ย ใช่ไหม
ห้าเออห้าสาม ห้าสามอยู่ในพระเลย ห้าสาม บางทีดูดีก็เหมือนเจ็ดก็ได้นะครับ ห้าสามห้าเจ็ดก็ได้แล้วแต่เนาะ แล้วแต่ใครจะชอบ ตัวใหญ่ นะครับเดี๋ยวไปดูไปดูในอ่างน้ำมนต์จะมีเลข
ค่ะอยู่ในอ่างน้ำมันต์
เลขห้าสามด้วยหรือเปล่านะครับ โอ้เปิดก่อน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนะครับขันเจ็ด อยู่ในอ่างน้ำอยู่ใน นี่ว่าแล้ว สี่นะครับเลข คือเคยถูกรางวัลที่หนึ่งมาแล้วเถอะ ใครมาที่นี่นะครับนี่ครับ โอ้ ศูนย์ห้านะครับห้าศูนย์ศูนย์ห้านะครับ ขอหันหน่อยนึง ใครชอบตัวไหนก็จัดได้ครับ
อ่างน้ำมนต์นี่แหละที่ท่านเคยได้โชคกัน
เคยได้โชครางวัลที่หนึ่ง เดี๋ยวหันดูเยอะ เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้ดูใครชอบตัวไหนก็จัด พระเจ้าใหญ่ อยู่วัดหงส์นะครับ แต่ห้าศูนย์ชัดมาก เอฟ ซี นะครับซื้อลอตเตอรี่ได้ห้าศูนย์นี่ อันนี้ห้านี่ศูนย์นะครับชัด แต่อันนี้ก็น่าจะเป็น เลขสองหรือเลขห้านะใครเห็นตัวไหนก็ชอบจัดเลยนะครับ อันนี้ก็ ลองดูนะครับอันนี้น่าจะเป็นแปดหรือเปล่า ถ้าแปดก็เป็นแปดศูนย์ เอ็ดหันดูดีๆมันต้องพลิกไปพลิกมานะครับ เป็นแปดศูนย์นะครับอ่ะ
ผู้หาโชคผู้หาโชค
ห้าอ่ะ อ่ะ
นี่ยกระฆังขึ้นมาจะได้โชค
ใครมาจะได้ใครได้ดูก็ได้ชมกันนะครับใครที่ชมอยู่จะได้โชค
อันนี้เป็นอ่างน้ำมนต์ที่ทำวันพระใหญ่ ทุกวันพระ ใหญ่นะคะ
ห้าศูนย์หกศูนย์ชัดมากเลย อันนี้เป็นหกก็ได้ศูนย์ก็ได้ หรือห้าก็ได้ห้าศูนย์ ชัดเจน ครับตัวเลขเราก็ได้เลย เอฟ ซี นะครับเลข อุโบสถเขาสวยงามมากนะครับ วัดหงส์นะครับที่บุรีรัมย์นะครับอำเภอพุทธไทยสงฆ์จังหวัด บุรีรัมย์นะครับ เป็นวัดมีชื่อเสียงโด่งดังนะครับ นี่ ตัวเลขก็ เก้าห้าศูนย์หรือแปดห้าศูนย์ นะครับตัวเลขที่เห็นเห็นเมื่อสักครู่นี้นะครับ ขอให้เฮงปังๆรวยๆนะครับสำหรับตัวเลข วัดหงส์นะครับที่เราได้นะครับ สาธุสาธุ อาลำลากันไปสำหรับตัวเลขนะครับ เอฟ ซี ที่ได้เนาะ เฮงๆปังๆสาธุสาธุ ขอบคุณครับสวัสดีครับผม เอฟ ซี มาวัดหงส์นะครับ โอ้มาซื้อเลขอะไรเนาะได้เลขสวย
เหลือแปดแปดเก้า
ได้เลขอะไรครับผมสวัสดีครับ มาวัดหงส์
มันหมานครับ
ซื้อสองหา เป็นปีได้สองหา
ฮะเสียมซีได้สองหา คือเลขงามแต่
บอก แม่แล้วเซียมซีได้สองหา
แม่ได้เลขตัวไหน เซียมซีได้สองหา
ได้ยินบ่เพิ่นถามว่าได้เลขตัว
ได้เลขตัวไหนแม่ สองหา สองหา มาวัดหงส์มาจากเทือเลยเนี่ย
หลายเที่ยแล้วค่ะแต่ว่าเดี๋ยวนี้อายุหลายก็บ่ค่อยได้มา
หลายเทือ ครับเห็นว่า
จ้ะ
ที่วัดนี้มีคนถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งด้วยนั่น
มีค่ะ
มีบ่อยเนาะ
จ้ะ
เพิ่นศักดิ์สิทธิ์เพิ่นไป
บ่ได้งวดนี้บ่ได้มีแต่อันกลับกัน
กลับกันบ่ใช่
กัน สามตัวมันกลับกัน โอ้ยงวดนี้
ห้า ห้าเก้าสาม
ได้ถึงงวดที่แล้ว
นะ
ได้ถึงงวดที่แล้ว
เออเน้นเลขหน้า
เลขกันตัวเก้าสามเหมือนเดี๋ยวสี่กับเจ็ด
งวดนี้มักตัวใดยาย
ว่าอันเจ้าอันห้าเก้าแปด
สี่กับเจ็ด
หาห้าเก้าแปดงวดนี้นะมายาย
มีตัวไหนมั้ง
งวดนี้หาตัวไหน
เก้าสามเดี๋ยวมันหมดก่อนดิเพิ่งมาวันแรก
เอาห้าเก้าแปด
ห้าเก้าแปดมีบ่
นะครับวันละวันครับ
ปากกาห้าเก้าแปด
บ่มีครับ
บ่มี
มีแต่สี่เก้าแปด
เหลือแต่สี่เก้าแปด ห้าเก้าแปดมีเหลือแต่สี่เก้าแปด
ยายแล้วถือทุกงวดแล้วยาย
ยายรู้ทุกงวดบ่
บ่ค่อยสิถึงงวดแต่มันมีงวดนี้มัน
แล้วแล้ว
ถือเรื่อยแต่ว่า
สองใบสองใบมัน
อ๋อ
เราถือ
กลับกัน
เรื่อยแหละดี
สามตัวเนี่ยสองตัวเนี่ย
ก็เกือบทุกงวดที่ลีเนาะอืม
สองใบหนึ่งอันใบหนึ่งใบหนึ่งอันหนึ่งใบหนึ่ง มันกลับกันนะ
ได้จากไหนยายจะได้
เลข เลขข้างหลังเลขข้างหน้า
เลขฝันได้มาจากไหนเลขเนี่ย
นี่แต่
เลข
เลขบ้านมึงฝันนิดนิดหน่อยหน่อยไป
เลขทะเบียนรถนะเก้าเก้า
แต่งวดนี้ฝันหรือยังจ๊ะ ยายงวดนี้ฝันหรือยัง ฝันแล้วบ่งวดนี้ฝันหรือยังยาย
วันนี้ฝันยังแม่
แม่ฝันหรือยัง
ยังจ้ะ
ยังบ่
ยัง
แต่มีแต่เลขมักแล้ว
ได้ซื้อเลข
อืม อ่ะยายซื้อเลยจ้ะ
อันนี้มีบ่
ตัว
ห้า
โอ้
ไหนยาย
ห้าเก้า
ปัญหาห้าเก้าแปด
เก้าแปดมีสี่ยายมีสี่มีสองมีศูนย์
นี่สี่
เลข
มีแต่สี่เก้าแปดอาจจะซื้อตัวเก่าอีก
มีหกเก้าแปดเก้าเก้าแปดเจ็ดเก้าแปดครับ
เอาเที่ยวที่แล้วมันบอกแปดเก้าเด้อันนี้เราซื้อเก้าแปด
โอ้ ซื้อสาวเก้าแปด
ห้าเก้าแปด
ห้าเก้าแปด
มีตัวไหน
มีสี่เรื่อง
เอาอย่างก่อน
สี่ก็ได้
เพิ่นว่าห้าเก้าแปดโอ้เลขเอาเลขเก่าตัว
ใบเดียวชุดสองใบหรือชุดใบ
จะไปมี
ชุดใบอ่ะ ปัญหาสี่หาเก้าแปด
นี่มีแต่สองใบครับนี่
นี่ชุดสองใบ
อันนี้ใบนี้
แม่นครับใบเดียวครับ
ต้องมา
เป็นมักเลขเก่า
เออมันออกแปดเก้า เดี๋ยวออกเลขรถเขานั่นเออ ไม่ได้ซื้อแม่งวดที่แล้วนะมันป้ายทะเบียนเก้าแปดเก้า
แต่ไม่แน่เนาะเลขตัวตัวนี้มันก็
อันนี้ทางหน้าทางทางหน้ามันหนึ่ง ศูนย์หกสอง ใบนี้เนาะใบเดียวเนาะ
นี่ สามเก้าแปดแมวสามสิเอาสามเอาสี่
สี่มันไม่มีเดี๋ยว
สี่มีอยู่เนี่ยมีชุดสองใบ แม่อยากได้ใบเดียวหันเตะ ถ้าใบเดียวมีอยู่กับเรานี่
เออใบเดียว
นี่ สี่เก้าแปด
สี่เก้าแปด
แม่นถ้าใบเดียวนี่มีอยู่น้ำเรา
สองใบนี่สิ
เอ้โอ้สองใบสองใบแม่
เก้าแปดนั่นเป็นที่ของผมเลขใบเนี่ย มีเจ็ดมีเก้ามีหก
แม่เพิ่นมีเซน
โอ้พี่อ่ะ
แมน
โอ้มีแปดเป็นห้าเก้าเจ็ดเลย
แมน
โอ้เป็นห้าเก้าแปดเลย
มาจากทางไหนเนาะเนี่ยมาไกลไหมครับ
จ้า
อยู่แถวนี้บ่ครับอยู่แถวไหนนะ
จ้าอยู่พุทธไธสงฆ์นะคะ
อยู่พุทธไทยสงฆ์อ๋อจ้ะ
เล็กน้อยผมเดี๋ยวไปขายแล้วอยู่ร้านเดี๋ยวยาย
พุทธไทยสงฆ์
ผมวิ่งไปหายายประจำ
จำได้ว่าผู้เนี่ยยายจำได้ว่าผู้เนี่ย
ยายก็ ยายก็ซื้อทุกบ่อยบ่
โอ้โหน้ำร้อนเหรอครับถามแล้ว
โอ้แต่เพิ่นว่าทุกบ่อย
ก็เลย
ข้างหน้า